เบิ่งติล่ะ ฮอยไฟแช็กจูดแท้ๆเลยแล้วนั่น มันบ่ให้จับเลย เบิ่งกับตัวเสือกผมเด้อ ผมใส่เบิ่งครับพี่น้อง ตัวนั้นแม่นฮอยจุ่ม ดีลูกน้องบอกว่าฟ้าวมา ฟ้าวมา สิไปขายมันก็บ่ได้ขาย ฮอยแบบนี้มันสิเป็นฮอยหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ผมขอดไว้ พระเจ้าเอ้ย แค่นี้ก็หาเกลือหาฮำมาแล้วนี่ ต้องเกือบได้เอือบแล้ว บางหัวก็เน่าไปแล้ว เออ บ่ทันกินเลย 20 ไร่นี่ตายกู ประเทศไทย สงกรานต์นี่บ่ได้หยุดเว้าแล้ว จากนั้นก็ต้องกู้ละแปลงนี้ โอ้ย ฮ้อนสุดยอด ฮ้อนเลย โคตรๆเลยพี่น้องผม คือฝนที่ตก ดีนะมันบ่ไปใส ไปลาไป ไปพุ่นไป พุ่นไปพุ่นไปพุ่น เร็วเร็ว ไปเร็ว ผู้ใดมาตัดเสือก ไฟแช็กจูดตัวนั่นน่ะ เฮ้ย ฮอยมีดปาดตัวนั่น เสือกขาดบ่เป็นจังซี่ ไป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  ทีละ พอแนมเห็นอยู่ ไปไปไป เข้าคอก เข้าคอก ไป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  ถืกผีหลอกเลย เร็ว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  งัวถืกตัดเสือกตัวนี่ ดีลูกน้องบอก ลูกน้องว่างัวเจ้าถืกตัดเสือกเด้อว่าซั่น ดีที่มันยังคุ้นอยู่ โอ้ย เมื่อยเมื่อย แล่นอ้อมทีบเลย ลูกน้องมาวานแหพอดี หมอมานั่งขี้ข้างโพน หมอเห็น บอกว่าฟ้าวมาเด้อพี่ เขาเฮ็ดบาปงัวเจ้าอยู่ว่าซั่น นำพอละ รอเขาคอกอย่างเดียวดีตัวจ้าฝูงหมอบ่ถึก ไฟจุดเสือก ยังอยู่อยู่ ขีดเป็นกระตกดีละ เอา เฮ็ดไปได้ก็ได้ไปสละ เดี๋ยวต้องเฮ็ดระบบให้ดี นี่ครับผมแม่นี่ถ้าแม่นี่ขาดไปน้ำนี่คักเลย แสดงว่ามีคนเฮ็ดให้หมอตื่นแหละปกติผมสิจับมันได้อยู่อีแม่นั่น ห้อยไฟแช็กจูดครับ ผมขี่รถไปเบิ่งมันพอดีลูกน้องโทรมาบอก หมอขี่อยู่ข้างโพ้น หมอว่านแหหมอขึ้นมาขี่ข้างโพ้นก็เห็นผู้ใดดอก อยู่ข้างงัวจักมันเอาไฟแช็กจูดเนื้อมีดปาดหมอก็โทรมาบอก บ่าวน้องก็เบิ่งไปแล้วเป็น คือไฟแช็กจูดครับผม เดี๋ยวให้จับได้ก่อนครับพี่น้อง ดีงัวมันยังขุ่นอยู่ โอ้ยเพิ่นยังมาเฮ็ดบาปกันเนาะหมอนั่นก็หมอคนต่างบ้านนำ หมอบ่ฮู้ว่าผู้ใด แต่เห็นแต่มอไซค์อยู่ดอกหมอบอกอยู่เห็นมอไซค์อยู่ขี่ผ่านอันนี้อยู่ บ่เป็นหยังครับผมเป็นบทเรียนเฮาสิได้ฮู้ เขาอาจสิว่าเออลองเบิ่งงัวใหม่บ่าวน้องกันนะ ปาดเสือกมันไปแล้วมันสิแล่นหนีบ่ ไปพ้อพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นบอกว่า ไปเฮืองมาแล้วเพิ่นว่าเลี้ยงบ่เป็นก็ขายซะเว้ยเพิ่นว่าเข้าไปสวนเพิ่นสองเทื่อเด้ ฮอยแบบนี้มันสิเป็นฮอยหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ผมขอดไว้ มันคือสิเป็นแบบนี้ ไอ้ละมันฮอยไฟคักๆ กันแล้วนี่ บาปกันโพด คนฮักเฮาก็มี คนซังเฮาก็มี คือว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ คนที่เขาเห็นเขาก็บอกเฮา ตัวนี้ผมขอดไว้ มันออกมาลุยแบบนี้แหละ แต่ตัวอยู่ในปอกคอมันน่ะนะพี่น้อง มันไม่ใช่แบบนี้ มันเป็นฮอยจุบหยุ่มมือหยุ่มๆ ไว้ ตัวนั้นคือสิบ่ลุย เบิ่งว่า นี่แหละเขาจะว่าพี่น้องเอ้ย คนฮักเฮาก็มี คนซังเฮาก็มี รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจนะครับเนาะ ลูกน้องก็บอกอยู่ว่ารถ เห็นขี่รถผ่านอยู่ รถไปแบบใด แต่ว่าบ่ฮู้จักหน้า ว่าซั่น ว่าพอเดาออกอยู่ แต่ว่าโอ้ย ก็เมื่อยแฮงครับพี่น้องเอ้ย เมื่อย บ่คอนเข้าโคกอยู่ แล่นอ้อมที่อ้อมดงไปเข้าป่ามัน หลานพุ่นอ้อมโคก มันออกป่ามันไปเฮือง แล้วก็เข้าป่าพู้นของเชียร์กันพุ่น สู้กันต่อไปพี่น้อง โอ้ย เฮาจะไปให้เขา งัว แฮงไปให้แฮงเขาตื่นครับ ค่อยๆ ล่อ ค่อยๆ จับเอา ซื้อเขามาแล้ว เห็นเขาคุ้นกับเฮา เอาไปดอกเนาะ หาเอาเขาออกก่อน เดี๋ยวอ้อมไปดีก่อนครับ ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไป ข้ามแล้ว ไปเลย ไป เอาจ่าฝูงเขาก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เอาน้องเมื่อยแล้ว โอ้ย ค่ำแล้ว ไล่มันเข้าคอก เอาแม่มัน หัวหน้าจ่าฝูง ผูกไว้ในคอก ให้มันนำหัวหน้าฝูงมันไป จับได้อยู่นะ ไป ไป มา มา เออ ค่ำๆ ก็ยังจับได้อยู่ ไป ไปติล่ะ ไป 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 ไปเลย ไปพุ้น ไปพุ้น ไป ไป คอก พุ้น ไปหาหมู่พุ้น ไป ไปเลย บ้า บัดยามค่ำๆ มันให้จับเสย มันฮู้มั้งว่าเฮาสิขายมัน เข้าคอก ไป เออ ไปคอก ไปคอก อยู่ในสระอันนี้ ไป ไปเลย ไปเลย ไป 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 เข้าไป เออ ง่ายๆ ไปสิได้ไหม ไป ไป เข้าไป เข้าไปเลย เออ เข้าคอกแล้ว มีอยู่เฟืองเดียว เฟืองให้มัน นี่ เชือก เดี๋ยว เดี๋ยว